การต้มไข่ให้เป็นไข่ยางมะตูมไม่ยากคุณสามารถทำตามขั้นตอนดังนี้ 1. ตั้งน้ำให้เดือดระดับน้ำท่วมไข่ 2. ใส่เกลือนิดหน่อยเพราะเกลือจะช่วยให้แกะเปลือกไข่ง่าย 3. ไข่ที่จะใช้ต้มควรอยู่ในอุณหภูมิห้อง
เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการ ทำให้ AI สร้างวีดีโอคอนเทนต์ให้กับเรานะครับ วันนี้นะครับขอแนะนำตัว Vibo นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ฟรี ได้ แล้วก็ถ้าอัปเดตก็จะมีราคาให้ ตามนี้นะครับ รายเดือนเท่านี้นะ 19 ดอลลาร์ต่อเดือน สามารถทำวิดีโอยาวได้ 15 นาทีต่อเดือนนะครับ ความยาวต่อวิดีโอ 2 นาที อันดับแรกนะครับเราก็ ต้องมีคอนเทนต์ก่อน ซึ่งคอนเทนต์เนี่ย ผมได้ไป ถามกับแชทของ Bing นะครับ ให้เขาช่วยอธิบายวิธีการต้มไข่ให้หน่อย เขาก็สรุปออกมาว่าต้มไข่ให้เป็นแบบนี้ นะครับ เราก็ Copy เลยครับ Copy อันนี้คือเราไม่ได้คิดเองเลยนะ จากนั้นให้เรามาที่ Create Video แล้วก็เลือกรูปแบบนะครับ ว่าจะเป็น 16:9 หรือว่า 9:16 ถ้าเราต้องการวิดีโอเอาไปใช้ใน TikTok หรือว่าคลิปสั้น Reel แล้วก็เลือกเป็น 9:16 จากนั้นเราก็สามารถเลือกที่อวตารนะครับ ว่าเราจะเอา ตัว หน้าตาของ AI อวตารเป็นแบบไหนนะผมเลือกคนนี้ เห็นไหมครับ หน้าตาสวยเลย เอาสคริปต์นะครับ มาวางตรงนี้ <coughs> ที่พิมพ์มาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เนี่ย เราแก้ไขก่อนนะ ก็ต้องแก้ไขก่อน 1 นี่ไม่รู้เขาจะอ่านออกหรือเปล่า เราก็พิมพ์ไป เป็น 1 นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ได้ภาษาไทยมาแล้ว เราลองมาดูว่าเสียงเป็นยังไงครับ
การต้มไข่ให้เป็นไข่ยางมะตูมไม่ยากคุณสามารถทำตามขั้นตอนดังนี้ 1. ตั้งน้ำให้เดือดระดับน้ำท่วมไข่
โอเค เราได้เสียงที่ต้องการแล้ว จากนั้น background เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นแบบไหน ถ้าเราพูดถึงเรื่องอาหารมันก็น่าจะมี ห้องครัวใช่ไหม มีห้องครัว แบบนี้ กดเลือกไปเลย นะครับ น้องเขาก็จะพูดที่ห้องครัว หลังจากนั้นเราก็ speed อะไรเรียบร้อยแล้วกด Export เลยครับ ปักเข้าไป ทีนี้เราก็รอสักครู่นะครับ ตรงนี้ใช้ เวลานิดนึง ความยาวของวิดีโออยู่ที่ 44 วินาที ตอนนี้ก็ generate เรียบร้อยแล้วนะครับ กด preview ดูอีกทีครับ
การต้มไข่ให้เป็นไข่ยางมะตูมไม่ยากคุณสามารถทำตามขั้นตอนดังนี้ 1 ตั้งน้ำให้เดือดระดับน้ำท่วมไข่ 2 ใส่เกลือนิดหน่อยเพราะเกลือจะช่วยให้แกะเปลือกไข่ง่าย 3 ไข่ที่จะใช้ต้มควรอยู่ในอุณหภูมิห้อง เพราะเมื่อใส่ลงไปในน้ำเดือดเปลือกไข่จะได้ไม่กระเทาะหรือปริแตก 1 4 ค่อยๆหย่อนไข่ลงไปในน้ำเดือดระวังอย่าให้เปลือกไข่แตกเวลาที่ใช้ในการต้มไข่แต่ละแบบต้ม 1-3 นาที ไข่ลวกต้ม 5-7 นาที ไข่ยางมะตูมต้ม 7-9 นาที ไข่ต้มไข่1 10 นาทีขึ้นไป ไข่ต้มสุกเมื่อนำไข่ออกจากหม้อต้มให้นำไข่ลงไปแช่ที่น้ำเย็นเพื่อเป็นการหยุดความสุกของไข่ไก่ให้ได้ตามที่เราต้องการขอให้สำเร็จในการทำไข่ยางมะตูมนะคะ
เห็นไหมครับ ง่ายมากเลยทีนี้เราก็กด ที่จะดาวน์โหลดได้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดวิดีโอไว้ใช้ได้เลย ครับแค่นี้เราก็ได้คอนเทนต์ดีๆ ที่เราไม่ต้องคิดเองแล้วครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็สามารถที่จะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูได้ด้วยนะครับ